สวัสดีครับ ผมจะนำเสนอโปรเจกต์ของผม การพัฒนาชุด ไอ โอ ที สำหรับการเกษตรแม่นยำ Developing of ไอ โอ ที for Precision Farming ในกลุ่ม เอ็ม เค อาร์ ศูนย์ สอง ผมผู้จะทำโครงงานก็คือดนุภพดุษฎีเสนี รหัสนิสิตหกศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งสี่ห้านะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานนะครับ ก็คือรองศาสตราจารย์ดรมงคลรักษาวัชรวงศ์นะครับ อาจารย์กรรมการ รองศาสตราจารย์วัชรีวีระคเชน และกรรมการสอบนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรพัฒน์จิริยะนรวิชนะครับ ที่มาของโครงงานนะครับ เนื่องจากเราเล็งเห็นถึงปัญหาของเกษตรกรที่ไม่สามารถรับรู้สภาพแวดล้อมสภาพอากาศที่แน่นอนได้นะครับ แนวคิดนี้นำมาสู่การพัฒนาอุปกรณ์ Weather Station ที่สามารถวัดค่าจากสภาพแวดล้อมต่างๆ เพื่อช่วยให้เกษตรกรบริหารแปลงการเกษตรได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ความสำคัญของโครงงานของเรานะครับ ก็คือสร้าง Weather Station ที่มีประโยชน์แก่เกษตรกรนะครับ สามารถรับรู้ได้โดยตรงจากแปลงนาผ่านระบบ ไอ โอ ที นะครับ สามารถควบคุมปัจจัยต่างๆ ได้แม่นยำมากขึ้น รวมถึงสามารถดูข้อมูลย้อนหลังเพื่อประกอบการตัดสินใจในครั้งต่อไปได้นะครับ จุดเด่นของ Weather Station ของเรานะครับ นั่นก็คือวัดสภาพความชื้นอุณหภูมิอากาศและในดินความกดอากาศและปริมาณน้ำฝนได้นะครับ ช่วยในการประกอบการตัดสินใจของเกษตรกรเพื่อควบคุมสิ่งต่างๆ ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นผ่าน ไลน์ Notify ที่จะตีความข้อมูลที่รับมาและแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ ได้นะครับ และนำมาแสดงผลผ่านเว็บไซต์ทั้งสมาร์ทโฟนหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ และแสดงผลค่าต่างๆย้อนหลังได้ผ่านการเก็บข้อมูลลงในฐานข้อมูลนะครับ ความรู้หรือเครื่องมือที่เราเลือกใช้นะครับ มีอยู่ สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ นั่นคือการเขียนโปรแกรมภาษา C นะครับ ความรู้ทางด้าน ไอ โอ ที นะครับ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ภาษา พี เอช พี นะครับ ซอฟต์แวร์ที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็มี อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ อี เอส พี สามสิบสอง แล้วก็ตัว LoRa นะครับ เนื่องจากการฝึกงานภาคฤดูร้อนของผมเนี่ยเคยศึกษา อี เอส พี แปดสองหก และ อี เอส พี สามสอง มาแล้ว จึงอยากนำความรู้ตรงนี้มาต่อยอดในผลงานโปรเจกต์ของตนเองนะครับ รวมถึงมีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่แล้วทำให้ประหยัดต้นทุนของโครงงานได้บ้างนะครับ โดยผลที่ผมเลือกใช้ตัว LoRa เนี่ย เนื่องจาก LoRa สามารถส่งข้อมูลได้ในระยะไกลนะครับ ส่งข้อมูลเป็นขนาดเล็กนะครับ ป้องกันการรบกวนของสัญญาณอื่นได้ดี แล้วก็ใช้พลังงานน้อยนะครับ ฟีเจอร์นี้เหมาะเป็นอย่างมากสำหรับเซ็นเซอร์ที่มีความถี่ในการส่งข้อมูลไม่มากนะครับ และ LoRa ในการที่มันส่งข้อมูลระยะไกลได้นะครับ สามารถแก้ปัญหาสำหรับพื้นที่แปลงการเกษตรของเกษตรกรที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับ ดังนั้น LoRa จึงเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับ node เซ็นเซอร์ที่ทำงานได้แม้จะใช้แค่แบตเตอรี่ก็ตามนะครับ ซอฟต์แวร์ที่เราเลือกใช้นะครับ อย่างแรกก็คือ Arduino ไอ ดี อี นะครับ เป็นซอฟต์แวร์ฟรีที่ใช้ในงานพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีไลบรารีจาก GitHub ช่วยในการเขียนโปรแกรม รวมถึงสามารถฝังโค้ดโปรแกรมลงในบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ได้นะครับ Visual Studio Code นะครับ เป็นส่วนช่วยในการเขียนโปรแกรมที่มี Auto Complete ที่ช่วยในการพิมพ์โค้ดให้เติมคำสั่งให้เต็มได้ รวมถึงสามารถสร้างไฟล์ พี เอช พี และ เอช ที เอ็ม แอล ทำให้สามารถดูการแก้ไขของเว็บไซต์ได้ง่ายนะครับ ภาพรวมของโครงงานนะครับ จากตัวเซ็นเซอร์ของเราที่สามารถวัดค่าอุณหภูมิความชื้นในอากาศ อุณหภูมิความชื้นในดิน ความกดอากาศ แล้วก็ปริมาณน้ำฝนเนี่ย สามารถอ่านค่าจากตัวเซ็นเซอร์ node ของเราหรือ อี พี สามสิบสอง ของเรานะครับ และนอกจากนี้ก็ยังทำการควบคุมปั๊มน้ำนะครับ เพื่อทำการเทน้ำออกจากตัวอุปกรณ์วัดน้ำฝนของเราทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยนะครับ และเซ็นเซอร์ node ของเราก็ยังสื่อสารโมดูล LoRa นะครับ ไปยังตัวของ Gateway หรือ Access Point อี พี แปดสองหกหก นะครับ โดยที่จะมีตัวโมดูล Wi-Fi นะครับ ที่ใช้สำหรับเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือว่าตัวเราเตอร์นะครับ ส่งข้อมูลไปทางเซิร์ฟเวอร์ของเรา หรือว่า พี แอนด์ ที Hosting Server นะครับ ที่เราทำการฝากไฟล์ไว้สำหรับการเก็บข้อมูลลงใน Database นะครับ แล้วก็ในส่วนของการแสดงผลผ่านเว็บไซต์นะครับ ทั้งกราฟ ตาราง แล้วก็ ไลน์ Notify นะครับดำเนินการนะครับ เริ่มจากการศึกษาการทำงานระบบ ไอ โอ ที และเซิร์ฟเวอร์นะครับ ออกแบบแล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับทำการพัฒนาซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับทำการทดสอบอุปกรณ์ในแปลงนาจริงนะครับ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขการทำงานให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และเตรียมจัดทำรูปเล่มแล้วพร้อม Presentation นะครับ การวัดประสิทธิภาพของผลงานนะครับ จะทำการติดตั้งในแปลงนาจริงนะครับ สามารถอ่านค่าเซ็นเซอร์ได้มากที่สุด สาม ตัว สามารถเก็บข้อมูลใน Database ได้ และนำมาแสดงผลทางเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ ผลการดำเนินงานสามารถเก็บข้อมูลลงในฐานข้อมูลได้สำเร็จนะครับ การแสดงผลบนเว็บไซต์ทั้งตารางและเกรดแล้วก็กราฟสามารถทำได้สำเร็จนะครับ สามารถตีความข้อมูลและแจ้งเตือนบน ไลน์ Notify ได้สำเร็จนะครับ ว่าค่าเหล่านั้นเหมาะสมหรือไม่นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ เราไม่สามารถทดสอบในแปลงการเกษตรจริงได้ แต่เราได้ทำการแสดงผลการทดสอบผ่านวิดีโอตามคำแนะนำของอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ โดยที่ทำได้ทำการทดสอบจริงนะครับ ที่สนามอินจันทรสถิต ที่ทำการทดสอบโมดูล LoRa ในการสื่อสารระยะ ห้าสิบ เมตรได้สำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ